กับทางวัดโพชัยตารางวาละห้าสิบบาทท่านรวมมาเลยครับท่านรวมมาเลยนะท่านรวมมาเลยนะท่านรวมมาเลยอ้าวตอนนี้รถฝาชลินฟาร์มนะชลินฟาร์มบริการนะบริการทำออร์แกไนซ์นะในรถแห่ต่างๆนะบอกจบไปนะผมไม่ได้ผิดดอกเศร้าไม่จะยกมือ
ธรรมชาติ ตรงไหนพอจะเข้าได้เข้าเลย เออ แต่ว่าต้องระมัดระวังว่าจุดธูปจุดเทียน
เศร้าเศร้าไม่จะยกมือ เอาหน้ามากินเลยเด้อ
อ่า
เออเอาขอหลีกทางสักนิดหนึ่งครับหลีกทางสักนิดหนึ่ง
อย่าเอาไปใกล้ญาติโยมที่อยู่ข้างหน้า เออบางครั้งอาจจะ
แต่พญานาคเนี่ยมันมาตั้งหลายปีเลย
ไปชนไป
พญานาคพญานาคนะพี่น้องจะติดต่อไปทางในการงานงานบวชงานศึกงานสี
ใกล้มาก อาจจะเกิดอัคคีภัย
งานบุญขึ้นบ้านใหม่งานต่างๆของผม
<laughs> เออ เอาเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคุณโยมเด้อเพราะว่าคนเยอะ คณะกรรมการที่ไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนธูปเก่า เทียนเก่าเทียนใหม่ก็เอาเอาเทียนเก่าเนาะ ธูปเก่า หมายความว่าเอาออก เออเอาออกเพราะว่าคนมาก